สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นการแข่งขันกีฬาเขียวแดงตำบลหนองตอกแป้นครับ สวัสดีครับ มื้อนี้กีฬาสีเขียวแดงกีฬาทิพย์มาจากภัทรวิชัยครับผม สวัสดีครับ นี่ท่านบริหารผอ.ครับ พร้อมผู้ในบริหารเรียนหนองตอกแป้นครับผมนี่แหละทีมงานครับ นี่ผู้ที่จัดงานเขียวแดงครับมื้อนี้ครับผม
รู้แพ้
ครับทีมงานมันจะนักเรียนหนองตอกแป้นครับผม สวยงามน่ารักทั้งนั้น
ป้ายโรงเรียนของเราผู้ถือป้ายคือนางสาวชามาวี ชวิตเมธีรัตน์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ค่ะ ต่อด้วยป้ายของอนุบาลนะคะนำโดยคุณครูไพคิดครูหัวไร่นะคะท่านดูแลอนุบาลและคุณครูวันวิสารคำหงค่ะ ต่อด้วยศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลหนองตอกแป้นนะคะ
น่ารักทั้งนั้นครับเบิ่งดูน่ารักรัก คุณครูก็น่ารัก
เขียวแดงสัมพันธ์เกม กันตพงศ์พันธโส พัชรินทร์คุณนาเมือง และก็ทีม นักกีฬาของเราค่ะ ขอรับท่านประธาน
ยิ้มหน่อยจ้า
มาเองเลยค่ะ ดรัมเมเยอร์เล็กๆของเรานะคะน่ารักมากผู้ปกครอง ร่วมชื่นชม หมู่4หมู่7หมู่9กำลังเคลื่อนเข้ามา ต่อหน้าท่านประธานสามารถ สีแดงก็เข้มแข็งมากค่ะดรัมเมเยอร์สีแดงพร้อมเพรียงกัน